มาถึงมื้อนี้ เจ้าเข้าใจหรือยัง บ่จากกันมื้อนี้สักมื้อหนึ่งมันก็ต้องจากกัน เพราะว่าเราทนอยู่กับเจ้าต่อไปไม่ได้แล้ว
พี่อภัยมณี บอกน้องมาจากคำดูว่า อีนี่มันมีดีบอกได้
อีตัวมาเบิ่งน้อง มาเบิ่งน้อง
ใส่บอกว่าฮักกัน สิบ่ถิ่มบ่ปากันไป แล้วพอมื้อนี้มันคือหยัง พอแต่มีมัน พี่อภัยมณีก็สิเลือกมันเป็นบ้า
อุ้ย
ตอบมา
นางผีเสื้อ ถ้าเราได้เว้าความจริง เจ้าจะต้องยอมรับ เจ้าพร้อมที่จะยอมรับทุกสิ่งทุกอย่างเลยบ่
บอกน้องมา ความจริงมันคือหยัง
ถ้าจะให้พี่เลือก ระหว่างนางเงือกกับนางยักษ์ผีเสื้อสมุทร พี่ขอตอบเจ้าตรงนี้ว่า พี่รักนางเงือก พี่บ่เคยรักเจ้า
มึงได้ยินบ่ยา
อีโต้ง
ในที่สุด ผีเสื้อสมุทรก็ได้ยินคำนี้ออกจากปากพี่ มันเป็นแบบนี้เหมือนบอกผู้ชายเนี่ยฮะ เห็นไหมมาจาก ความหมัก ความฮักที่มอบให้มันบ่มีความหมายแล้วแม่นบ่ ดีคือกัน ในเมื่อพี่เลือกแบบนี้มันก็ดีคือกัน อย่าหาว่าอีผีเสื้อสมุทรเป็นคนนี้เป็นคนใจร้ายใจดำกันแล้วกัน
เจ้าสิเฮ็ดหยัง เจ้าหยุดเดี๋ยวนี้ หยุดความคิดของเจ้าเดี๋ยวนี้นางผีเสื้อ
มีกู ต้องมามีมัน
อุ้ย
ระวังนะลูก ต้องเลย เอาดูแลน้องต้อง
จะหันหน้ามาทางพี่นี่แหละ